เป็นว่าแล้วว่าเจอหน้ากันครั้งแรกก็แบบไม่ถูกกันละ
เพราะว่าเจอกันครั้งแรกก็
ยิ่งกว่า
ก็ไม่ได้เรื่องแล้ว
อืม
อืมไม่ถูกใจเชฟ
ถูกใจเชฟนะครับ
ครับผมแล้วก็ด้วย character ของของตัวเชฟเองเนี่ยเวลาเวลาเขาทำงานหรือแบบอยู่ในครัวอยู่อะไรเงี้ยเขาจะเป็นคนจริงจังแล้วก็ตั้งใจมากส่วนในตัวนี้เขาเป็นคนแบบแจ๋วอะ
ปากแจ๋วปากแจ๋วสู้
สู้
สู้สู้กับเชฟโอ
ได้
จากเรื่องที่แล้วที่เราแบบว่าเออเป็นอีกแบบหนึ่งพอมาอีกเรื่องนี้มันก็เป็นอีกแบบหนึ่ง
ครับใช่ครับ
มาแตกต่างเยอะขนาด
โอ้โหแตกแตกต่างเนาะ
ต่างกันสำหรับถ้าเป็นตัวผมนี่คือจากเจฟสู่ปาวานนี่คือเปลี่ยนไปมากครับเพราะเจฟจะเป็นแบบบุคคลที่ introvert อยู่ไม่ค่อยพูด แต่พอมาเรื่องนี้คือปากแจ๋วปากแซ่บคือแบบทำก่อนแล้วค่อยคิดบางทีครับ
ใช่ส่วนตัวตัวผมเนี่ยต่างจากคือคือความต่างของอลันกับตัวเชฟเนี่ยต่างกันตรงที่อลันเนี่ยจะเป็นคนที่แบบว่าไม่เคยได้ยินอลันด่าใครไหม
ยังมีความเป็นลุงอยู่หรือเปล่า
ไม่มี
ไม่มีแล้วไม่มีแล้ว
โตขึ้นแล้วไม่ใช่ผมโตดิผมลดลงดิ
เออ
ก็มีความมีความแตกต่างกันตรงที่ที่ตัวเชฟเนี่ยมีความจริงจังแล้วก็มีความดุความความ
เนี้ยบ
ความเนี้ยบแต่ในอีกอีกอีก part หนึ่งของของตัวที่ไม่ได้เป็นเชฟดีกว่าพอแบบถอดชุดอะไรออกนะก็จะกลายเป็นอีกคนหนึ่งอ่าซึ่งไม่บอกว่าเป็นยังไงไปดูเอง
บอกยังไม่ได้
บอกยังไม่ได้
แม่ดูอยู่
เดี๋ยวโดน
เดี๋ยว
โดน
แต่แต่ love scene ของเราสองคนก็คือดูเดือดเลยสำหรับ
ว่าเรื่องที่แล้วเราก็หนักหน่วง
เอานี้ก็
โอ้ครับผม
เอา ในครัวด้วย
ก็เปลี่ยนจากห้องนอนเป็นครัว
บอกเลยว่าสาดพริกสาดกระเทียมสาดไปให้หมด
แตกไปหมด
แสบไปหมดแสบแน่นอน
ผมว่าดูจาก teaser ก็น่าจะดุเดือดใช่ย่อยเลยครับ
เดือดครับ
ก็ตามเรื่องกันครับ
ไม่เขินอายกันแล้วใช่ไหมเพราะเรื่องที่แล้วก็ดูเดือดแล้ว เรื่องเรื่องนี้เราแค่เพิ่มเลเวล
โอ้โห
เอาจริงๆนะมันก็ยังพอแบบพอพอมันมันก็ยังมีความเขินอายบ้างนิดนึงนิดนึงแต่พอ
มีนิดนึง เพราะวันที่ถ่ายอ่ะซีนแรกที่เราถ่ายเลยอ่ะเราจูบเลย
จูบเลย
อย่างที่พี่หนุ่ยบอก
ใช่ครับพอมาหลังจบสุดท้ายก็
ก็จูบอีก
ห้องครัวก็
แล้วซึ่งอย่างที่พี่หนุ่ยบอกว่ามันจะต้องแบบมีความดุเดือดความแบบ love scene ก็คือ love scene
คาครัวเลยเหรอ
คาคาครัว
คือคือกลิ่นน้ำมันกลิ่นกระทะเนี่ยมันก็หอมแน่
นัวละนัวละ
มันนัวพบกับนัวแน่นอน
จริงๆเรากังวลอะไรอุปกรณ์ในครัวมากที่สุด มีดเขียงกระทะตะหลิว
มีดบาดแล้วไง
เออมีแบบเราไงเราดิ
ต้องทางทาง
เฮ้ยต้องทางนี้เปล่าอ๋อมีมีดบาดเหรอ
มีดบาดมีดบาด
โอ้
ถ้ามีดบาดหลายที
โอ้โอ้ชงอะไรมาครับเนี่ย
แปลก
ไม่กังวลอะไรบ้างในครัวเพราะว่าด้วยความพื้นที่มันจำกัด
อืมในครัวค่อนข้างกังวลไฟครับ เพราะเตาแก๊สที่ในครัวเนี่ยเป็นเตาแก๊สที่แบบไฟจะแรงกว่า
ใช่ แรงกว่าปกติครับ
เออแรงมากแล้วเวลาเราเราถ่ายเราอะไรเงี้ยค่อนข้างที่ต้องใช้เวลา
เพราะว่าตอนเวิร์กช็อปนี่ไฟมันจะไม่แรงมากครับแต่พอแบบไปถ่ายจริงครัวที่เขาใช้จริงๆอ่ะไฟค่อนข้างแรงมากครับตอนนั้นโอ้โห พี่สายแบบมือพองตรงนี้
ไม่พองแดงเฉย
เออเอา
ไม่พอ
ก็พองนั่นแหละ
โอเค
ไม่หรอก
พองแต่ยุบละ
ยอม
อ่ะถัดมาที่คู่เรา
ครับ
ยังไงอ่ะพูด
นักกายภาพบำบัด
มาเรื่องนี้เราได้สมหวังแล้ว
สมหวังแล้วก็ก็ได้เล่นด้วยกันก็สมหวังแล้วครับ
อ่า
นะครับ
สมหวังที่ได้เล่นด้วยกัน
ใช่
แต่ในเรื่องนี้ก็คือตีกันนะ
ตีกันเอาที่ว่าเกลียดขี้หน้ากันดีกว่าในเรื่อง
โอ้โหคือเจอครั้งแรกก็คือไม่ชอบหน้าเลยคุณเมทัศน์คนนี้นะครับเพราะว่าด้วยความของตัวเจเจอะไรเงี้ยไม่ชอบแบบว่าคนที่มาดูถูกแล้วยิ่งเขาเนี่ยไปเกี่ยวข้องกับเพื่อนเราที่เป็น
อ่าเลย อ่า อืม
อืม
ปาวานแบบ
ใช้มาทำอะไรหรือเปล่า
เรา
เออแล้วคุณน่ะไปดูถูกเขาผมก็เลยยิ่งแบบว่าทะเลาะกันเลยไม่ชอบหน้าเลย
อาจจะ อาจจะดูแพงก็ได้ผมมีเงิน
ก็เนี่ยแหละเพราะคุณมีเงินไงผมเลยไม่ชอบเนี่ย
เออ
แหมแต่ซีนกายภาพบำบัดก็
ได้อยู่ไหม
อ๋อ
ได้สิจ๊ะ
เห็นแล้วใช่ไหมเรายังไม่เห็นเลยเอาชื่อ
อันนั้นมันอันนั้นมัน
เวลาตึงร้องไง
ตึงโอ้โห
ตึงร้องไง
อุ้ย อุ้ยแทน
เอาไม่ได้ร้องฟินอ่ะ
ไม่เอ้ย
เฮ้ย
อ๋อเขาดูแล้วนี่หว่า
ดูแล้วไง
ก็ลองฟินครับผมอ่า
ก็นั่นแหละครับ
อันนั้นเราเตรียมตัวยังไงครับฟิวเราต้องเป็นนักกายภาพบำบัดเราเป็นเก็บเรียนของยังไง
ก็ก็มีเรียนเวิร์กช็อปครับก็ไปเรียนเวิร์กช็อปกับแบบคุณหมอที่แบบทำกายภาพจริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เออ
อ่า ผมก็ไป work จริง
เนี่ยเออต้องใช้ใช้เขาด้วย
โดนโดนนวดจริงๆเลยใช่
จริง
ก็โดนนวดจริงๆแบบ
ครับ
มาถึงไม่ยอมให้ให้กาฟิวนวด
เอาท่า
ใช่อันนี้ตั้งแต่เวิร์กช็อปเลยเราเราก็มาเราก็ไม่นวดหรอกเราก็เรียนไปกับกาฟิลไปด้วยเพราะว่าเราต้องทำแบบเหมือนกายบริหารอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ เพราะว่าผมก็แบบว่ายังแบบช่วงอยู่ในช่วงแรกที่แบบเก๊ๆกังๆอะไรเงี้ยก็กลัวแบบเพื่อนจะเจ็บหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็เลยแบบว่าเออช่วยกันไป
อ่า ซึ่ง
อืม
ซึ่งเจ็บนะเอาจริงแล้วเจ็บมากเพราะว่าเราไม่ค่อยได้ยืด
ฮะ ไม่เจ็บเพราะ
นะ
<laughs> เราไม่ค่อยได้ยืด
กลัวกลัวจับจับเส้นผิดไหม
อะไรฮะ
เรากลัวจับเส้นผิดไหม
ไม่โอ้ไม่กลัวครับ
อุ้ยจับ
<laughs> กลัวจับโดนอย่างอื่นมากกว่า
จับโดน
เฮ้ยจับโดนอะไรครับเนี่ย
หมายถึง
เข้าไปเองเข้าไปเอง
หมายถึงเส้นเอ็น
เส้น
อ๋อ
เส้น
เอ็น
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 ขาอะไรอย่างนี้
เราเราต้องพูดมันติดกันเส้น
อ๋
เส้นเอ็น
เอ็น
ออุ้ยใจหายวาบเลย
อ๋อ แต่ตรงนั้นมันก็เป็นเอ็น
เอ็นเอ็นขา
อ่าค่
เออ
เอ็นขาเอ็นขา
ะ
ใกล้ๆกันครับใกล้ๆกัน
ครับ
และอีกสามคนต้องไปเรียนอาชีพเพิ่มไหมอย่างเราต้องเรียนอาชีพคนรวยเพิ่มมาเป็นนะ
เออ
เราเป็นนักธุรกิจเรารวยต้องเรียนเพิ่ม
เออ
เรา
ตรงนี้หรือว่ามันเป็นอยู่ในสายเลือด
ก็มีบ้างก็มีบ้างเพราะว่าเราเราพ่อแม่เราก็ทำธุรกิจอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เราเราก็อยากอยากมีธุรกิจบ้างแต่พอมาซีรีส์นี้เราก็คือเหมือนได้
เออ
work กับอะไรใหม่ๆนะครับต่างจากคิมคิมก็จะเป็นแบบตัวละครที่มัน หล่อแล้วก็แบบ หน้าตึงๆหน่อยแต่ว่า
ครับบุรุษ
สุภาพบุรุษแต่ว่าความของเมทัศน์ก็จะมีความแบบ กวนๆเข้ามานิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่ยังมีความแบบมาดผู้บริหารขึ้นหน่อยก็ก็ค่อนข้างที่จะยาก
อ่ะ
มั้งนะ
เอาแต่คือเล่นเป็นตัวเองเขาพูดอย่างนี้
เล่นก็อาจจะเล่นเป็นตัวเองครึ่งหนึ่งอ่าครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่ง
เออ
อ่ะอย่างโอมเนี่ยเล่นเป็นตัวเองไหมหรือว่าไกลตัวเลย
ไหนผมนะปาวานโอ้ค่อนข้างไกลตัวครับผมเป็นคนที่แบบปากไม่แจ๋วเท่าไหร่จริงๆแล้วใช่ไหม
เอาไปหาพี่
คือโยนไปนี่คือ
ไอ้โยนไปพี่สายก็คืน
ไม่ตอบอะไรเลยครับ
แจ๋วอยู่แจ๋วอยู่
เอาเรื่องอยู่
เอาเรื่องอยู่
อ๋อก็เอาจริงก็เป็นอีก part หนึ่งครับอีก part หนึ่งที่แบบเป็นอีกตัวตนหนึ่งก็แบบเฮ้ยคนเป็นแบบนี้เหมือนกันนะเป็นคนกวนๆน่ารักน่ารัก
มีความมีมุมนี้
มีมุมนี้เหมือนกันก็ได้เอาออกมา explore ออกมาใช้
อ่า
อ่า
ก็มีไกลตัวบ้างใกล้ตัวบ้างครับ
ก็อย่างที่บอกว่ามันอาจจะ match กับชีวิตจริงบ้าง เพราะว่าเพราะว่ามันอาจจะเขาเรียกว่าไม่ไกลกับ character ของเราจะดูไม่ไม่ยากจนเกินไปเป็นเวลาที่ค่อนข้างแบบปั๊บ
ใช่
ใช่ครับ
เขาจะถามเหมือนกันอ่ะจบนะ
ให้ฝากก่อนนะว่าจะได้ติดตามเมื่อไหร่กับความนัวความแซ่บในกระทะ
ครับ
มาเชฟจัดการ
เอ่
รักนี้ไม่มีถั่วฝักยาว
อ เมื่อกี้แม่บอกว่าไหนนะ
ห้า
ห้ากรกฎาคม
ครับผม
ได้รับชมกันแน่นอนเพราะว่าพวกเราจะเร่ง
อ่า
ทำให้
ผมจะเร่งครับ จะเร่งให้ทุกคนได้ติดตาม
ใช่ครับ
ก็ฝากติดตามด้วยครับรักนี้ไม่มีถั่วฝักยาวครับทางช่องวันสามสิบเอ็ดนะครับวันที่ ห้ากรกฎาคมนะครับ
ครับผม
อ่ะขอถามล่าสุดที่ไป fan meet มาเป็นไงบ้าง fan meet ประเทศแรก
ให้คนนี้เล่าดีกว่าเขาขึ้นเครื่องบินครั้งแรกนะครับทุกคน
จริงเหรอพี่ถามจริง
เขาไม่ถาม
ในชีวิต
ที่
คลิปนี้ให้คนพูดเลย
ใช่
ทริปนี้ตื่นเต้นมากครับ เพราะว่าครั้งแรกที่แบบก้าวไปสุวรรณภูมิ พอเข้า gate ปุ๊บทุกอย่างคือสิ่งที่ใหม่สำหรับผมทุกอย่าง
อ่ะอ่ะอ่ะ
เดี๋ยวมันเกิดอะไรขึ้น
เธออยู่ที่ไหนมาเธอไปอยู่ที่ไหนมา
ไปอยู่ที่ใหม่มาอ๋อไปอยู่ที่บ้านครับ
บ้านด้วย
อยู่บ้านไม่ได้ไปไหนครับ คือส่วนใหญ่แล้วผมจะใช้ชีวิตอยู่ที่บ้านซะส่วนใหญ่ครับไม่ได้ไปเที่ยวที่ไหนหรือเดินทางต่างประเทศครับ ก็เลยครั้งนี้ก็เลยเป็นโอกาสที่ดีครับได้ไปทำงานแล้วก็เหมือนได้แอบไปเที่ยวในตัวด้วย
อ่า
ก็ที่แรกที่ไปก็คือฮ่องกงครับ
ครับ
ค่อนข้างที่จะตื่นเต้นมากๆเพราะว่ามันทุกอย่างมันใหม่เข้าไปคือใหม่ ไม่รู้จะทำตัวยังไงถือพาสปอร์ตควรจะให้ยังไงเสียบตรงไหนดีคือโหถ้าได้ติดตามไอจีดีเจพี่หมอนะครับ
อ่า
แต่เราไม่ได้เป็นคนกลัว
ไม่เป็นคนกลัวครับ แค่เป็นคนไม่เคยขึ้นแต่ว่าพอมันทุกอย่างมันใหม่อะผมรู้สึกตื่นเต้น
อ่าๆ
เหมือนเอาจริงเหมือนไปโรงเรียนครั้งแรกเลยจริงๆมันตื่นเต้นมากๆครับ
อ่า
อะไรที่กังวลที่สุดการออกนอกประเทศ
กลัวไม่ผ่านตมครับ
เดี๋ยวทำไมอ่ะทำไม
โดนเช็คไหมมานั้น
เออเขาถามอยู่ครับเขาถามเช็คขอใบ work permit หน่อย
อ่า
อ่าผมก็อ่ะนี่ครับยื่นยื่นให้เอาเอาหมดเลยไหมครับเอาหมดเลยก็โอเคครับผมก็เลยให้ไปหมดเลย
ซึ่งตรงนี้เราดูมีพิรุธสุดแล้วนะ
เอาเลยครับ คือก็แอบเลิ่กลั่กหน่อยครับ เพราะเราแบบได้ยินเกียรติศักดิ์ล่ำลือว่าแบบการเข้าตมบางทีแบบมันยากนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วถ้าเกิดเขาโอ้โหพูดแบบแรปแรปภาษาอังกฤษมาผมก็อ่า slow speak นะ slow speak หน่อย
อ่ะสายลับรู้ไหมเขาบอกปะว่า
บอกครับบอก
อ่ะแล้ว
แต่ไม่ได้ดูว่าจะตื่นเต้นอะไรนะก็เดินถ่ายไปทั่วก็เดิน
อันนี้เรียกว่าตื่นเต้น
ตื่นเต้น
เออรอเข้า gate เข้าอะไรเขาก็ถ่ายถ่าย
อ๋อ
ไม่คือเขา
เขานั่งถ่ายวิวถ่ายอะไรของเขาไปเรื่อย
คือเราไม่ต้องห่วง
ไม่ต้องห่วง
เออ
เพราะว่า
ตื่นเต้นเงียบ
เขาอะไม่ได้กลัวความสูงไม่ได้อะไร
เต้นเงียบ
เออ
อะไรอะไรคือตื่นเต้นเงียบ
ก็คือนั่งบนเครื่องก็คือนั่งเงียบอยู่คนเดียว
ไม่
แบบว่า
ผม
ยกมือถือขึ้นมา
เออเอาจริงๆแล้วผมตื่นเต้นนะ แต่ผมเก็บทรงจริงๆ ผมไม่อยากให้ดูมันเดือดๆเป็นคนแบบเดือดๆแบบเอ้ยไม่เคยเราก็ต้องแบบมามาดหน่อย
ในแก๊งเรามีใครช่วยเราไหม
อะไรนะครับ
ช่วยผ่อนคลายความกังวลตรงนี้ไหมหรือว่าทุกคนก็คือ
เอาจริงๆนะครับ ทุกคนที่ไปทริปนี้ช่วยผมทุกคนเลย
อ่า
โดยเฉพาะพี่สายคือจะนั่งข้างผมเลย
อ่า
ผมจะถามว่าพี่ไอหูฟังนี่เสียบรูนี้ถูกไหม
มันมีมันมีมันมี
เออไอไอล็อกอะล็อกตอนไหนถอดตอนไหน
อ่า
ห้องน้ำนี่เดินไปยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็ตื่นเต้นครับแต่ว่าโดยรวมหมดสนุกมากๆครับ
อ่าอ่ามาพูดถึงตัว fan meet
เป็นยังไงบ้าง
เพราะประเทศแรกเนาะ
ใช่ครับ
เออบรรยากาศ
ประเทศแรกที่ไปก็โอ้โหไปถึง
เย็นมาก
อากาศค่อนข้างเย็นครับตอนแรก
อากาศดี
อากาศดีเลย
อากาศดีดีเหรอ
ดีนะไม่แต่ผมดีนะ
ดีที่เหงื่อ
เออดีที่เหงื่อไม่
ไม่แต่แฟนๆ
ครับ
แล้วแฟนๆที่นู่น
แฟนๆห้อง
แฟนๆให้การต้อนรับดีครับ
ตั้งแต่สนามบินเลยเนาะ
ตั้งแต่สนามบินใช่มารอรับสนามบินแล้วก็ตอนขากลับเนาะขากลับก็ไปส่ง
ก็มาส่ง
มันเกินคาดที่เราคิดเอาไว้ตั้งแต่ตอนก่อนจะไปไหมเฮ้ยขนาดนี้เลยเหรออะไรอย่างเงี้ย
เกินครับ
ก็เกินคาดนะแฟนๆทุกคนทุกโชว์มีส่วนร่วมกับกับเรียกว่าเสียงกรี๊ดอะไรเงี้ยมีส่วนร่วมหมดเวลาพูดคุยเราก็แบบตอบกลับอะไรเงี้ยก็ก็ชื่นใจ
ใช่
มันไม่ได้กดดันใช่ไหมเพราะมันเป็นแบบประเทศแรกด้วย
เราก็ไปมอบความสุขเอาจริงไม่ได้กดดันขนาดนั้น เพราะว่าที่ไทยเราแบบเราก็เต็มที่มากแต่ว่าเหมือนเราไปตั้งใจไปมอบความสุขให้กับทุกคนอยู่แล้ว มันก็แบบลดความกดดันตรงนั้นไป
แต่ว่ามันก็จะมีความตื่นเต้นครับ เพราะว่า
ใช่
เป็น first Asia tour
อ่า
ที่แรกก็จะแบบเฮ้ยเราจะทำยังไงกันดี วัฒนธรรมเขาจะเป็นยังไงบ้าง
ระบบการทำงานของเขาทีมงานเขาจะเป็นยังไงจะเหมือนบ้านเราไหมอะไรเงี้ย
จะต้องไปหาข้อมูลไปก่อนปะว่าแบบเอ้ยประเทศเขามีข้อจำกัดมีอันนั้นอันนี้
ก็มี
อ๋อมี
มีงานแจ้งใช่
ว่าแบบว่า culture เขาเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยครับเราจะได้แบบบางที
รู้ไว้เบื้องต้นก่อน
ไว้แล้วก็ระวังไว้ก่อน
เตรียมคำไหมที่แบบไป
ต้องเตรียมบ้านเขา
เออมีคำที่แบบเตรียมไปแล้วแบบได้พูดหรือ
ตายเก้าโหไหม
ไป
เก้าโห
ส
สวัสดีครับ
อะไรอย่างเงี้ย
สวัสดีตายเก้าโหโอ้ยเขาสอนเอาจริงเราอยู่บนเวทีเขา
เขาสอนเลยนะ
อ่ะ
ใช่ใช่
จำจำอะไรมาบ้าง
เอาละ
เอาจริงๆนะตอนตอนที่เขาสอนเนี่ย
เมื่อกี้เขาสอน
ตอนที่เขาสอนปุ๊บใช่ไหม
อ่ะ
จำหน้าปุ๊บพอพูดหลังปุ๊บ
ตามปุ๊บลืมแล้ว
ลืมละลืมไอ้ด้านหน้าละ
ด้านหลัง
พูดเลยนะ
เฮ้ยมันต้องมีคำที่เราจำได้บ้างดิเออ
ตายเก้าโหผมจำได้แม่นสุด
ตายเก้าโห
เพราะว่าพูด
พูดทั้งวัน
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 เฮ้ยนี่ไหลไหลไหล
ไล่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 
ไหลไหลไหล
หลายหลาย
แปลว่า
อะไร
เหมือนว่าเร็วๆป่ะเร็วๆใช่ไหม
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
เปลี่ยนเร็วเร็วๆกว่านี้
ไหลไหลไหล
อ่ะแล้วอีกเดี๋ยวประเทศต่อไปเหลือที่ไหนกัน
ประเทศต่อไปไปญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นครับญี่ปุ่น
ครับ
แม่ก็ตื่นเต้นอีกครับ
เฮ้ย
ตื่นเต้นอีกครับ
คนแล้วจะทนได้เหรอ กินญี่ปุ่นอร่อย
โอ้ย
แล้วคนต้องแบบดูแลเออ
คือ คือเป็นเรื่องที่ผมหนักใจมากแล้วคือผมต้องรักษาหุ่นตอนนี้ แต่ว่าแต่ละประเทศคือเหมือนมันเป็นการเรียนรู้ใหม่ๆผมก็อยากจะลองชิมอะไรใหม่ๆแล้วญี่ปุ่นนี่ขึ้นชื่อเรื่องของหวาน
อ่า อุ๊ยอาหารทุกอย่าง
อาหาร
ทุกอย่าง
ปลาดิบ
ปลาดิบ
ทุกอย่างที่ทำให้อ้วนอ่ะ
เอาจริงไม่ใช่แค่พลหรอกพวกเราทุกคนแหละ
เอ้ยไปฮ่องกงผมได้ลองกินนะเนี่ย
อ่านี่
เต้าหู้เหม็น
เต้าหู้เหม็น
โอ้โหแบบตื่นอันนี้ก็
ชื่อ
ผมลองละเหม็นสมชื่อจริงๆ แต่ว่าพอราดซอสก็เอ้ยอร่อยมากๆเตรียมตัวนะครับแต่แต่ละประเทศผมจะไปชิม signature ของแต่ละประเทศเลย
อ่า
กับที่ญี่ปุ่นนี่เตรียมอะไรเป็นพิเศษไหมคะพอเป็นประเทศที่สองต้องไป
เดี๋ยวพิเศษใช่ไหมครับ ก็เตรียมความพร้อม
เตรียมความพร้อมแล้วก็คือคือทุกประเทศเนี่ยอย่างอย่างล่าสุดที่เราไปเราก็ตั้งใจแบบตั้งใจไปไปสนุกกันมาก
ใช่
ตั้งใจไปสนุกเราอยากอยากแบบว่าไม่อยากกดดันตัวเองมาก
อ่า
แต่ละ คือในในแผนที่มีต่อไปเนี่ยครับก็เลยนั่นแหละครับตั้งใจสนุกเพราะว่าจะได้ไม่กดดันตัวเอง
ก็อาจจะมีแบบว่าภาษาเนาะแบบคำทักทายเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับที่แบบเตรียมไปให้แฟนๆแบบแต่ละที่
แต่ละที่เป็นไงบ้าง
ให้ชื่นใจ จริงๆเราพูดคำเล็กๆน้อยๆเขาก็ดีใจแล้ว
ใช่ครับพอได้ยินเขาก็ดีใจครับ
โอเคเนาะโอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
Welcome to Star Society.